ทำไมเธอต้องมายุ่งกับฉันด้วยเปล่าหรอกจริงๆอยากให้มา
ขอต้อนรับสู่ห้องรับแขกของพวกเรานูโว
เพราะว่าเราเหงาแล้วล่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับมาชาดังๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว part นี้จะเข้ากับนูโวแล้วนะคะ
พลังงานมหาศาล
เราเจอกันน้อยเนาะ
ร้องเพลงเพราะเต้นเก่งมาก สนุกมาก happy
ไม่นี่จะร้อง
พวกพี่ดีใจมากนะว่าเรียกกับมาชาวันนี้
เราจะร้องเพลง warm ๆนะจริงๆแล้ว
<laughs> ตะกี้ถึงเต้นอยู่ใจเย็น
หยุดได้แล้ว
อ่ะนั่งนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
หายใจก่อน
โอ้
ไม่ได้หายใจเลยนะ ไม่รู้อยู่ได้ยังไง
เป็นคนที่สนุกมาก ทุกคนยังสบายดีนะครับ ในห้องรับแขกแห่งนี้เนี่ย
โอ้ย
เราก็จะ
พี่จอนหนูขอ อนุญาตทานน้ำนิดนึงนะคะ
slow down ได้ โอ้โอ้โถแขกมาไม่เสิร์ฟน้ำขออภัยที่กำลังนึกอยู่ว่า
คืออันนี้พี่จอนยังไงคะ มันเป็น living room ของสไตล์ยังไงคะจะให้ฉันทำอะไรคะเนี่ย
ก็คือ slow down สักนิดหนึ่ง แล้วก็
เนาะ
หาเค มี
slow slow บ้างเพราะว่าพวกเราก็จะมาล็อกแบบ
หาเคมีระหว่างมาชากับนูโว
โคมคำโคมคำ
นูโวกับมาชา นึกถึงเพลง
อันนี้ต้องตั้งใจฟังกันเลยเหรอมั้ง
ถ้าเป็นมาชานูโว เอานูโวไปเป็นมาชา ถ้าเป็นพี่จอห์นนูโวร้องเนี่ยพี่จะนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งซึ่งจะมีความหมายคล้ายๆกับเพลงที่พี่ร้องตอนอัลบั้มชุดหนึ่ง ลองฟังกันดู
อยากรู้เหมือนกันชาลองช่วยลองด้วยนะ ถ้าเป็นเพลงชาตินะชา
ได้ คือ it's your song
ใช่
okay. เป็นเพราะฉันเป็นคนอ่อนแอกว่าที่เคยเป็น
น่ารักมาก
สิ่งที่เห็นไม่เหมือนตัวฉันที่ทำ หรือวันนี้ เพราะฉันนั้นความต้านทานต่ำถึงได้ทำอะไรผิดเพี้ยนไป เป็นเพราะฟ้ามันดูแปลกดีก็เพราะมีดาว อาจจะเพราะกลางคืนมันเหงาเกินไป ฉันไม่รู้ เพราะฉันบังเอิญไม่มีใคร หรือจะมีเหตุผลอะไรก็ช่างมัน อดใจไม่ไหว ต้องมา อยากรู้เธอเป็นอย่างไร อดใจไม่ไหว ต้องเจอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อยากมาหา หวังว่าคงไม่เป็นไร ฉันไม่ค่อยเข้าใจ แต่ขอให้เธอเข้าใจ ก็พอ อดใจไม่ไหว ต้องมา อยากรู้เธอเป็นอย่างไร อดใจไม่ไหว ต้องเจอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อยากมาหา สบตาสักครั้งแล้วค่อยไป แล้วจะไปให้ไกล เจอแล้วจะไปให้ไกล กว่าเดิม ฉันไม่มีอะไร บอกแล้วไม่มีอะไร ต่อกัน
หนึ่งหนุ่ม อีกคนหนึ่งคนนี้